สวัสดีครับ
น้องมิวเฮ็ดหยังมาเนี่ย
หดน้ำต้นไม้ให้พ่อครับ
ได้จากเที่ยวแล้ว
ฮะ
ได้จากเที่ยวแล้ว ได้ต้นแล้วจากต้นแล้ว
มันจะได้สองต้นครับ
ฮ้อนบ่
บ่ครับ
โอ้ยแม่นบ่เนาะ
ฮ้อนแต่บางเว้น
หมดจากต้นเนี่ย
ห้า
ต้น
ห้าต้น หนัก
เฮ็ดได้แล้วบัดนี้ เอ้า เอาเฮ็ดได้สั่น เฮ็ดได้สั่นบัดนี้ เอ้า <coughs> มันสิบ่เหี่ยติ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ฮ้อนหลาย ไปแล้ว ไปแล้ว ขยะกะปลิว ลมพัดแฮง ฮะ สายยางบ่มี สายยางแตก เฮ้ย
บ่ มันบ่ฮ้อน
ไปแล้ว ไปแล้ว ต้นไหนน้องมิว อ๋อ ไกลพ่อ
นั่น
โอ้ <laughs> คะแนนมันเย็นดีนะ มันแรง มันก็มีลมฮ้อนคือเก่าแหละ ต้นไหน ต้นกล้วย
บ่ ต้นกล้วย
ต้นนี้ บรรยากาศครับ วัดกันวัด
อีกต้นหนึ่ง
เอาอีกต้นหนึ่ง ต้นไหนปะนี่ ตามน้องมิวไปครับ ตามน้องมิวไป ยามมื้อแลงค่อยเฮ็ดได้ ยามมื้อเช้ายามมื้อเว็น โอ้ ฮ้อน มีอยู่ หรือตัวถอดสายยางกันแล้ว ไม่เตือนไปเอาบักม่วงเตี๋ย ลงไป <laughs> เก็บกับได้ห้อนเก็บแล้วก็พัดอีกคือเก่า
มาหาบักม่วงสุกกินแล้วพี่น้อง บักม่วงเฮิม ไม่เลยไปตะกินวะก่อน
กินข้าต้นเลยปาดข้าต้นเลยเตี๋ย
ปาดมันฆ่าต้นนี่ละ มา มันดูพี่น้องมันสุกวะนี่ อยากกิน โอ้ยแก่แล้ว
เออพอดี
แก่แล้วพี่น้องโอ้ยกำลังแซ่บ เนาะ
สด
สดจากต้นบ่ต้องล้างมันละ บ่ล้างเด้อพี่น้องเด้อ กินมันสดๆสิละ มันบ่ได้ไปเกี่ยกดินทั้งใดหรอก อยู่ทั้งต้น มาพี่น้องเนาะ โอ้แน่นอนจะเดี๋ยวนะอ้วน เก็บ
ลุย
อุ้ย
กรอบเถอะวะ
กรอบ เก็บ โอ้
<laughs>
คนเดียว
ชิมเนี่ย ของแซ่บ
มีแฮง มันห่อน คำเรายังห่อนพี่น้อง ไล่ให้กับว่า
หัวน้ำต้นไม้ของท่าน
พยายามทอด มันน้องมิ้วไปใส่ดิ
อืม
น้องมิวเขาไปอยาก ใครเลย
อืม
ตัวส้นตัวสูง
อืม เห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs>
ตกบนบน
อืม
ตกสองเปี้ยงนะ
ครับครับ
ต้นสุกแล้ว
เอาไปได้เอาไปได้
เดี๋ยวเอา ต้นนั้นแม่กว่า
ว่า
แม่ สีท้องหน่อยไป
เอางอ
พาไปกิน จะพาไปกินสีทอง เบิ่งว่ามัน เขากินไปพี่น้อง มึงลงก่อนมึงลง
เสียไป ไปพี่ก่อน ไปพี่ก่อน
เหมียว ลุกแล้วมากินมาไหม
ปลาไปใส่ม้ามาซ่อนเนี่ย ซื้อเนี่ยเตี๋ย
งานครับ
ผมไม่เห็น ผมถามหา ไปซื้อเนี่ย
ไม่ได้ทำหา โอเค เดี๋ยวก่อน
น้องมิ้วไปใส่ <coughs>
บ่ทันได้สุกดีกินบ่ เขากรอบๆเพิ่มๆหวานๆ
ให้มันสุกก่อน สุกก่อนให้กิน
มันบ่ มันสุกเลยเนาะ
สุกแล้วนั่นน่ะ หน่วยตั้มน่ะเออแม่น
ถ้าปิดไปบ่มบ่ ปิดไปบ่มไปเนาะ
ทองมีหยอกกับผู้สาวตินะ
ใส่ถุงเสือกูก็ได้
ทองมีทองมา
แก่แล้ว
ก็คำมวลตั้งให้ซื้อทองมา
มันแก่แล้วพี่น้องเอาไปบ่มหมดเลย นี่ จือ เต็มถุงผ้า <laughs> ถุงอเนกประสงค์แม่ตาไปกิน กินว่าต้นนั้นรู้มีหลายกว่าต้น กินว่าต้องปัดให้กินก่อนเลยชิมมึงบ่ สุกแล้วต้นมันสุกแล้ว ต้นมันสุกแล้วน่ะนะ
ทุกคน
นั่นล่ะมันก้นซอสไหมกินบ่จบเปรี้ยวๆหวานๆวะ
แล้วเสียบไหมคนสอดไหม
ขึ้นมา นะครับ
เดี๋ยวจะไปสุกกันนะ มันสิคั้นสุกไปนะมื้อแลงสิบ่ไปนำกินก่อนมันสิ เป็นดอกอีกแล้วจ้ะต้นเนี่ย
แล้วม่วงอย่างม่วงเนยยังม่วงอย่างนะ
ฉันเอามาปลูกฉันไม่รู้จะซื้อ
ต้นแห่งความลับมันตี ต้นไม้แห่งความลับ
แต่มันบ่เปรี้ยวเด้
เห็นปะ
บ่เปรี้ยวเด้ มันมันเนาะมันหวานเนาะน้องมิวเนาะมันเปรี้ยวเด้
ก็ม่วงอย่างว่าที่เห็นออกข้าวอยู่ห่อมันสีแดงๆอ่ะ
อันนี้บ่ได้ห่อไงปล่อยธรรมชาติ
อ๋อ
บ่แม่นแอปเปิลมันสิลูกกลมๆลูก ไม่รู้อย่างเนาะ เอาว่าเปรี้ยวค่ะหวาน
เอาน้องมิวฝากช่องแน่น้องมิว <laughs> เร็ว
ฝากช่องต้าลูกตาลได้ไหมนะ
ลาพร้อมปิดคลิปพร้อมไป
ฝากช่องเจ้าต้าวลูกตาลนั่นด้วยครับ
ขอบคุณครับยกมือสวัสดีครับแม่
ขอบคุณครับวันมาเลยครับเดี๋ยว
อุปกรณ์สุดเหรอ
ครับฝากช่องเจ้าลูกตาลนั่นด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวัน
ผมครับ
<laughs>